สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน โดยใช้สูตร อนุพันธ์คืออะไร อนุพันธ์น่ะคืออัตราการเปลี่ยนแปลง กำหนดให้ y เท่ากับ fx อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f เนี่ย เราจะเขียนแทนด้วย f prime ของ x เขียนด้วย y prime หรือที่เราเคยได้ยินกัน บางคนอาจจะเคยได้ยินว่า dy by dx อันเนี้ยเราอ่านว่า dy by dx นะ เราไม่ได้ มันไม่ได้แปลว่า d คูณ y ส่วน d คูณ x อะไรแบบเนี้ย อย่าหาทำมันคือการ diff เนี่ย ในเรื่องของการหาอนุพันธ์น่ะ เราจะมีสูตรเบื้องต้นน่ะอยู่ แปด สูตร แต่ อี พี เนี้ย เราจะเรียนกัน ห้า สูตรนะ เรามาดูสูตรแรกกันเลย สูตรแรกมีอยู่ว่า diff c เท่ากับศูนย์ เมื่อ c เป็นค่าคงที่ ก็คือ diff ค่าคงที่ได้ศูนย์นั่นเอง เช่น diff สองเท่ากับศูนย์ diff ห้าล้านเท่ากับศูนย์ diff หนึ่งร้อยก็เท่ากับศูนย์ ถ้าเป็นค่าคงที่อ่ะ เราจะ diff ได้ศูนย์ ก็คืออ่ะ เขียนเป็นอย่างนี้แหละ สมมุติว่า fx เท่ากับ เท่ากับสิบ เรา diff ออกมา diff สิบก็เท่ากับศูนย์ นั่นแหละ ต่อมานะ สูตรที่สองก็คือ diff x เท่ากับหนึ่ง เมื่อสมมุตินะ fx เท่ากับ x ใช่ไหม เรา diff x ก็เท่ากับหนึ่ง นั่นแหละ diff x เท่ากับหนึ่ง มาสูตรที่สามนะ สูตรที่สามมีอยู่ว่า diff x กำลัง n เท่ากับ n คูณ x กำลัง n ลบหนึ่ง คืออะไร คือการที่เราอะตบกำลังมาไว้ข้างหน้า แล้วลดกำลังลงหนึ่ง งงไหม ก็ฟังอย่างนี้อาจจะดูงงใช่ไหม เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างแรกมีอยู่ว่า y เท่ากับ x กำลังสาม diff x กำลังสามดังนั้นนะ ก็คือตบกำลังมาไว้ข้างหน้า ดูนะ จากคำพูดนี้ เราก็ตบกำลังเนี่ยมาไว้ข้างหน้า ก็คือ x กำลังสาม แล้วก็เป็น สาม x ยกกำลัง แล้วก็ลดกำลังลงหนึ่ง ก็คือ สาม ลบหนึ่ง เราจะได้คำตอบเป็น สาม x กำลังสอง ต่อมานะ ตัวอย่างที่สอง ให้ fx เท่ากับ x กำลังสิบ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย diff x กำลังสิบก็ได้ ตบกำลังมาไว้ข้างหน้าก็เป็นสิบ แล้วก็เป็น สิบ x กำลังเก้า เพราะว่าเราลดกำลังลงไปหนึ่ง สิบลบหนึ่งก็เท่ากับเก้า ต่อมานะ ตัวอย่างที่สาม ให้ fx เท่ากับ x กำลังลบสอง diff x ก็จะได้เท่ากับอะไร อ่า มาดูกันนะ มันก็จะได้เท่ากับ เราจะต้องตกใจไหมที่กำลังเป็นลบ ไม่ต้องตกใจ เราอ่ะก็เอากำลังอ่ะลงมาข้างหน้าเลยก็จะเป็นลบสอง x กำลังลบสอง แล้วก็ทำไง ลบหนึ่ง แล้วก็จะได้เป็นลบสอง x กำลังลบสาม แบบนี้ หรือว่าเราอยากจะจัดรูปก็ได้นะ จัดรูปแล้วก็ได้จะเป็นนะ ได้เป็นลบสองส่วน x กำลังสามอ่ะ เพื่อความสวยงาม แบบนี้ก็ได้ ต่อมานะ สูตรที่สี่อ่ะ มีอยู่ว่า
Diff ค่าคงที่คูณ fx จะได้เท่ากับค่าคงที่คูณ diff xx เราอ่ะจะดึงค่าคงที่อ่ะออกมานอก diff ได้ คือถ้าเกิดพูดตามสูตรอ่ะเราก็จะดูงงๆใช่ไหม ดังนั้นอ่ะเราอ่ะมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า
ตัวอย่างแรกอ่ะ ก็คือให้ fx เท่ากับ ห้า x กำลังสาม ใช่ไหม diff ห้า x กำลังสามจะได้อะไร diff ห้า x กำลังสามนะ เราอะดึงห้ามาข้างนอกเลย ตามสูตรใช่ไหม แล้วเราก็ diff อะไร diff x กำลังสามนี่ อ่ะ เอาห้ามาไว้นี่ แล้วก็ทำงี้ diff x กำลังสามได้เท่าไหร่ ก็คือคูณกับ diff x กำลังสามได้สอง x เอ้ย ขออภัยค่ะ diff x กำลังสามได้สาม x กำลังสอง ดังนั้นเราจะตอบ เราจะได้คำตอบเป็น สิบห้า x กำลังสอง งงไหม ถ้าเป็น เนี่ย ตรงนี้เป็นค่าคงที่ไง คือห้าเป็นค่าคงที่ใช่ไหม เราก็ดึงห้าออกมาก่อนเลย แล้วเราก็ diff ข้างหลัง ต่อมานะ มาดูตรงนี้ ตัวอย่างที่สอง fx เท่ากับ สี่ x กำลังสอง แล้วก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็ดึงสี่ออกมา แล้วก็ diff ตัวนี้ แล้วก็ได้เป็นเท่าไหร่ คูณกับ สอง x ดังนั้นเราก็ได้คำตอบเป็น แปด x นั่นแหละ ต่อมานะ เรามาดูสูตรที่เราจะเรียนสูตรสุดท้ายใน อี พี นี้กัน สูตรที่ห้า มีอยู่ว่า diff u บวกลบ v จะได้เท่ากับ diff u บวกลบ diff v ก็คือเราอะแยกเป็นก้อนเลย คือ diff อะแยกบวกลบได้ มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างมีอยู่ว่าให้ fx เท่ากับ สอง x กำลังสามบวก สาม x นะ แล้วก็ถามว่า diff x ได้เท่าไหร่ diff x นะ แล้วก็นี่เลย diff แยกกันเลย ก็เหมือนที่บอกไปว่าแยกได้ ก็เป็น diff สอง x กำลังสามบวก diff สาม x เรามาคิดทีละ ก้อนกันก็จะเป็นตัวแรกก็จะได้เป็น หก x กำลังสอง ตัวหลังเราก็จะได้เป็น สาม นั่นแหละคำตอบก็เป็น หก x กำลังสองบวกสาม เอาล่ะจบไปห้า ห้าสูตรแล้วนะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดนี่ข้อแรกเลยนะ ให้ f(x) เท่ากับ หนึ่ง ส่วน x กำลังสอง diff x เราจะได้เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ นำ กำลังมาไว้ข้างบน มันก็จะคือเป็น x กำลัง ลบสอง ใช่ไหม หลังจากนั้นอ่ะ เราตอนแรกเราจัดรูปก่อนใช่ปะ แล้วต่อมาเราก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็ นี่เลย นำกำลัง ตบลงมา แล้ว กำลังข้างบนน่ะ ลดลงไปหนึ่ง ก็จะเป็น จากลบ แล้วก็เป็นลบสองลบหนึ่งใช่ไหม ต่อมา เราก็จะได้เป็นเท่ากับลบสอง x กำลังลบสาม ถ้าเราอยากจัดรูปเราจะทำยังไง เราก็ เอาลงไปข้างล่างเหมือนเดิม เท่ากับลบสอง x กำลังสาม นั่นแหละ แล้วก็ได้คำตอบแล้ว ต่อมานะข้อนี้ y เท่ากับรากที่สามของ x เราต้องตกใจไหม เราไม่ต้องตกใจ เราอ่ะ ก็จัดรูปก่อน คือถ้านึกไม่ออกเราเราต้องจัดรูปก่อนเพื่อความง่ายของเรา อ่า แล้วก็ dy by dx ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ เราจัดรูปก่อน มันก็จะเป็น x กำลังเศษหนึ่งส่วนสาม เมื่อได้ x กำลังเศษหนึ่งส่วนสาม เราทำไง ก็เหมือนที่บอกไป แล้วก็ตบกำลังอะลงมา เป็นหนึ่งส่วนสาม x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสาม ลบเท่าไหร่ ลดลงไปหนึ่ง ลบไปหนึ่ง ใช่ไหม แล้วเราก็จะได้ ที่ไม่พอนะ อันนี้เขียนไม่เป็นระเบียบเลยขอโทษด้วยนะคะ เราก็จะเป็น เท่าไหร่ หนึ่งส่วนสามลบหนึ่งได้ ลบ สองส่วนสาม จัดรูปได้ไหม จัดรูปได้ เราจัดรูปก็ได้เท่ากับ นี่ จัดรูปเพื่อความสวยงาม นี่เลย ชึบชึบเอาลงไปเป็น รากที่สามของ x กำลังสอง แบบนี้ แล้วก็จะได้คำตอบเป็นแบบนี้ ต่อมานี่เลยข้อสาม ข้อสามยากไหม ก็ดูแบบดูเหมือนอลังการใช่ไหม แต่จริงๆคือไม่มีอะไรเลย แล้วก็เหมือนที่บอกไปว่า ดิฟบวกลบอะเราแยกกันทำ แยกเป็นก้อน ใช่แยกกันทำ ดิฟ อ่ะ โจทย์มีอยู่ว่าให้ f(x) เท่ากับ สาม x กำลังสองบวก หก x บวกหนึ่ง ใช่ไหม ดังนั้น diff x จะได้เท่ากับนี่เลย เราเราก็เขียน นี่เขียนเป็นก้อนก็ได้ นี่เลย diff แล้วก็ diff สาม x กำลังสองบวก diff หก x บวก diff หนึ่งอ่า diff หนึ่งเราก็จะได้เท่ากับ diff สาม x กำลังสองได้เท่าไหร่ ได้หก x บวกกับ diff หก x ได้เท่าไหร่ ได้หก ส่วน diff ค่าคงที่ได้ศูนย์เหมือนที่บอกไป ต่อมานะ ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อนี้ทำยังไง ก็เหมือนคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลย แล้วก็ โจทย์มีอยู่ว่า f(x) เท่ากับ x กำลังห้าบวก x กำลังสี่ลบ x กำลังสามบวก x บวกเจ็ดเราทำไง แล้วก็บอกแล้วว่าบวกลบอ่ะ มันแยกกันคิด มันแยกกันคิด อันนี้นะ เราจะคิดแบบเร็วๆเลยนะ เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ diff x ได้เป็น ห้า x กำลังสี่บวกสี่ x กำลังสามลบสาม x กำลังสองบวกหนึ่งอ่ะ แล้วก็บวก เราเขียนนี้ก็ได้ บวกศูนย์ก็ได้ แต่ว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่า diff ค่าคงที่เท่ากับศูนย์นั่นแหละ ค่ะ วันนี้นะก็ขอจบการเรียนการหาอนุพันธ์โดยใช้สูตรไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีต่อคลิปต่อไปนะ